รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาวินต้าหรือดรนาวินเยาวพลกุล อดีตนักร้องหนุ่มเรียนดี ไอดอลผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ต้องการไปให้ถึงฝันในด้านการเรียน แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่ากว่าจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ได้นั้น เขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายอย่างในชีวิต แต่ด้วยกำลังใจและโอกาสจากครอบครัวทำให้ชีวิตที่ดูเหมือนจะหมดอนาคตได้ผันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะยอดครูที่ให้บทเรียนแก่ชีวิตเขา นั่นก็คือคุณพ่อนั่นเอง คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับยอดครูนะครับของยอดคนของเราคุณนาวินต้า นั่นก็คือนายแพทย์วิโรจน์เยาวพลกุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกตามคุณต้าเลย เรียกป๋าเลยได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้เลยครับลูก
<laughs> ป๋าครับ เมื่อกี้นะครับผมคุยกับคุณต้าว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวงการบันเทิงนะครับ หรือว่าวงการศึกษาก็ตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆช่วงชีวิตของคุณต้าเองที่ต้องบอกว่ามีปัญหา ตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ความจริงไอ้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่เกิดในครอบครัวของคนไทยเราเนี่ยเยอะแยะนะฮะผมเองก็ก็ถือว่าอยู่ในในอีเวนต์อันนั้นเหมือนกันในเหตุการณ์อันนั้นเหมือนกันหลักหลักการที่ใช้อยู่ก็คือเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราแน่นอนเราเนี่ยต้องดูแลลูกโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ดูแลลูกโดยไม่มีเงื่อนไข
นะฮะ เพราะว่า โดยไม่มีเงื่อนไขไม่ไม่ใช่ว่าเออเขาโตขึ้นแล้วเขาจะมาเลี้ยงเราเขาโตมาแล้วก็จะต้องมากลับมาตอบแทนเรา
อ่า
หรืออะไรไม่มีเงื่อนไขนะฮะทุกอย่างนี่ให้ไปทุกอย่างเต็มร้อย
ครับ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยได้ยินว่าคุณต้าเองก็ทั้งดื้อทั้งซนเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการสอนกันยังไงไหมครับ
ก็ผมมีลูกสี่คน
ครับ
นะครับถ้าในสี่คนเนี่ย <coughs> ช่วงนั้นเนี่ยต้าจะเรียกว่าเป็นตัวปัญหาที่สุด <laughs>
<laughs>
หนักใจที่สุดเลย
หนักใจที่สุดเลยเหรอครับ
เออ
โอ้โห ยังไงฮะ
หนักใจที่สุดสร้างเขาสร้างปัญหามากที่สุดเนี่ยสร้างปัญหา
อืม
เราเราคุยกันตลกตลกนะว่า
ครับ
จนกระทั่ง เอ่อ แม่เขาบอกเอ้ยไม่เอาละไอ้ไอ้ไอ้ พ่อลูกคู่นี้เนี่ย
หมายหมายถึงพ่อก็โดนด้วยเหรอฮะ
โดนด้วย
ป๋าโดนด้วยเนี่ยนะ
มันสุมหัวกัน
<laughs> ป๋าโดนด้วยเลยฮะ
ถ้า
อ๋อ
ถ้าเราต้องไปอยู่คอนโดก็ก็ไป
เออตอนนี้ไป
เพราะว่าปัญหาแม่เขาจนจนแม่เขาปวดหัวนะฮะ
อ๋อ
ครับ
อ่าเราเราบอกไอ้เรากอดคอกันไปไปอยู่คอนโดก็ไปเดี๋ยวเราก็ไปแก้ปัญหาของเรากัน
ครับ
อ่า คือเรา เราเราก็ทุ่มเทขนาดเราไปตัดได้ยังไงอ่ะนะ
ฮะ
ใช่ไหมไม่ได้ฮะปัญหามันต้องต้องต้องแก้ให้ถึงที่สุดอะฮะ
อืม ครับ
ครับ
ตอนนั้นนี่คือคือเอ่อเอ่อ ที่ปัญหาหนักๆนี่ก็คือตอนที่เรียนจบมสามเนี่ย
ครับ
ก็เกเรถึงขั้นที่ ถูกไล่ออกจากโรงเรียน พอ ไล่ออกจากโรงเรียนมาเข้าที่
อีกที่หนึ่ง
มัธยมอีกที่หนึ่งนะครับก็ถูกไล่ออกมาอีก
ครับ
ซึ่งโอ้โหก็วุ่นวายมากครั้งแรกก็คือหาโรงเรียนเข้าให้ได้
ครับ
อ่าฮะ
ครั้งที่สองก็คือจะไปจะสอบเอนทรานซ์ยังไงทั้งทั้งที่ยังไม่จบ
อ๋อ
อ่าก็ก็วุ่นวายพอสมควรนะ
ครับ
ก็โชคดีมีคุณพ่อ เอ่อคอยช่วยแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยนะมีคุณแม่คอยช่วยเอ่อ เอ่อดูแลเรื่องสุขภาพ
ตอนนั้นเนี่ยยังไงบ้างครับ คุณคุณพ่อแนะแนวยังไงอะฮะ
เดี๋ยวเล่าเล่าเหตุการณ์ตอน ถูกไล่ออกครั้งแรกก่อนนะ
โอเคครับผม
ตอนตอนมัธยมต้นนะอ่าฮะเราก็ได้ซองขาว
ฮะ
จากทางโรงเรียนมาส่งมาที่บ้านให้ผู้ปกครองไปพบ นะฮะ ส่งมาล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ คุณแม่นอนไม่หลับทุกคืน
ครับ
อ่า บอกว่าหูแย่แน่แย่แน่นะ
โอ้สงสาร
อ่าสงสงสัยแย่แน่ผมบอกว่า
อืม
เราอย่าไปคิดว่าแย่แน่เราต้องคิดว่า มันเลวร้ายที่สุดก็คือโดนไล่ออก แล้วเราก็จะได้หลับ <laughs> ก็ก็
ผมชอบคอนเซปต์ป๋ามากเลยครับ
แล้วก็บอกว่า เออคราวนี้สงสัยโดนไล่ออกแน่ๆเออ
เออ
หลับเถอะเพราะว่า ไล่ออกมีทางแก้ไขอะไร
ครับ
นะเราก็ต้อง
อ่า
เอ่อแก้ปัญหากันไป
ฮะ
หาที่เรียนใหม่อะไรก็ว่ากันไปบอกว่า
ครับ
โดนไล่ออกชัวร์นอนเถอะ อ่าแล้วผม
แล้วผลออกมาเป็นไง
ผมผมเอามาให้แม่นอนเลยนะ <laughs> เขาก็บอกเออร้ายที่สุดก็โดนไล่ออกแล้วเราพอไปถึงโรงเรียนก็โดนไล่ออกจริงๆ
ครับ
คราวนี้ก็มาถึงอีกโดนไล่ออกครั้งที่สอง
ครับ
นะฮะก็ชั้นมัธยม ปลายละ
มตอนนั้นม
มห้า
มห้าใช่ไหมครับ
มห้าละ
มห้า
คราวนี้ก็โตโตขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะ พอโตขึ้นกว่าเดิมก็ power มากขึ้นกว่าเดิม ข้อหาก็หนักกว่าเดิม
ครับ
อ่า
ก็โดนออกอีก โดนออกโดนออกคราวนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยมืดมนเลยครับ
นับมห้า
ออกมห้า
มันมันก็หัวเลี้ยวหัวต่อใกล้ๆจะต้องต้องเอ็นกัน
มห้าเขาต้องเอ็นใช่ไหมเขาต้องได้มหกถึงจะไปเอ็นได้ใช่ไหมเราออกมห้าแล้วจะไปเอ็นที่ไหนอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
นี่นี่มืดมิดเลยนะ ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย
คือเราไม่มีเวลาไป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 เสียโอกาสแบบนั้นอีกแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าเออจากนี้ไปเนี่ยไม่มีทางแล้วที่เราจะพลาดอีกเราก็เราก็กุมมันไว้แน่นที่สุดเลย